เจ้าเป็นอะไรตาย
เอออืมอืมอะอะไรกันเนี่ย โอ้ท่านเป็นใครอ่ะ แล้วข้าอยู่ที่ไหน
ข้าคือท่านยมราชผู้ครองนครปรโลกแห่งนี้นะสิ เจ้ามาที่นี่เพราะว่าเจ้าเดสโมเล่แล้วสิ ฮ่าฮ่าฮ่า
ฮะ ไม่จริงอ่ะข้าไม่เชื่อ เมื่อคืนข้ายังนอนกอดลุงข้าอยู่เลยอ่ะ เป็นไปได้ไงอ่ะ
ไหนลองตรวจดูจากบัญชีหนังหมาดูสิ นี่ไง เจ้าเสียชีวิตจากโรคหัวใจวายเฉียบพลันนะข้าเสียใจด้วยนะ
ฮะ จริงนะท่าน ไม่ ไม่นะข้ายังตายไม่ได้ ลูกข้าก็ยังเล็กบ้านก็ยังผ่อนแล้วลูกกับเมียข้าจะเอาเงินที่ไหนซื้อข้าวกินล่ะ ไม่นะท่านข้ายังตายไม่ได้
น่าเห็นใจ เอางี้ข้ามีโปรโมชั่นพิเศษ โอกาสฉลองครบรอบเมืองยมบาลครบรอบ 10 ล้านปี ข้าจะให้โอกาสเจ้าคืนชีพกลับไปบนโลกได้1วัน เพื่อสะสางธุระต่างๆ เจ้าจะยอมรับข้อเสนอนี้ไหม
โอ้โหสวรรค์โปรดไม่ต้องถามเลยข้ารับครับท่าน
ไหนเช็คคิวสิ ตอนนี้คิวเจ้าอยู่ที่ประมาณ 7 ล้านกว่า เจ้ารอได้ไหมล่ะ
OMG ทำไมมันนานจังท่าน
แม่ใครๆก็อยากกลับไปแก้ไขอดีตกันทั้งนั้นแหละ โดยเฉพาะเรื่องเงิน แล้วมนุษย์อย่างเจ้าเนี่ยไม่รู้อนาคตพรุ่งนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นนะฉะนั้นเนี่ยควรเตรียมตัวไว้ตั้งแต่เนิ่นๆจะดีที่สุด
เฮ้อผู้แทงใจดำ รู้งี้วางแผนการเงินไว้แต่แรกก็ดี เพื่อนๆอย่าลืมวางแผนการเงินกันนะครับ ใครอยากปรึกษาเรื่องวางแผนการเงินทักมาคุยได้นะครับ